แล้วจะเห็นว่าตัวไหนที่ผมพูดบ่อยแล้วล่ะว่ามันเป็นเลขที่เขาทำประจำ อาจจะ ไม่รู้ผมก็กึ่งไม่ชอบเท่าไหร่แต่ว่า
ครับ
ทางเขามันได้เอาแบบนี้ให้ดูชัดๆตัวนี้เราไล่ไม่รู้กี่รอบแล้วตรงนี้เนาะ นี่เรามาดูสังเกตดูเขา18 618นะแล้วก็6 6 1 8 6กลับมาคืนแล้ว03โยงมา4ไว้ออก504เนาะ นี่504ช่วงนี้ทีนี้เรามาดูตัวไล่เขา6 1 8 6 0 3แล้วมาตกที่4ตัวนี้ชี้ตรงไปที่เลข9ตัวนี้ ถ้าไล่ตามบันไดเป็นหลักหน่วยเหมือนกันนะ8 6 0 3 4ปั๊บถ้ามาตก9ก็นี่แหละเลข6อาจจะกลายเป็นเลข9ได้เห็นไหม ตรงนี้ ตัวที่ผมชอบตรงนี้ ตัวที่ผมชอบตัวนี้จะเป็น49นะจะพลิก เป็นเลขตัวเก่ามาตัวหนึ่ง เลข9ยังขายได้หรือเปล่างวดนี้6ไม่มาก็ต้องเป็น9
อันนี้626มันก็มีด้วยนะเบิ้ล
แต่เลขที่ผมชอบตัวนี้คาใจมากผมชอบ49
อืม ครับก็ต้องเขียนครับ
ต้องเขียนนะชอบ
พูด
49อ่ะ
ให้ออกแล้วเสียประโยชน์เฉยๆพูดให้ออกแล้ว
ผมชอบ4
IFC ถูกด้วย
กึ่งถามว่าไม่ชอบแต่บันไดเขาได้เนี่ยแต่เราไม่รู้ว่าออกไม่ออก
รถคันนี้เหมือนรถการ์ตูนเลย
49นะเลขรถแอดชัดอีกหรือเปล่า ฮะแอดชัด
นี่ไง
รถแอดชัดอีกนะ49
ฮอนมันนั้นขี่รถสอง
จะเอาหลักร้อยใส่อะไร เดี๋ยวจะมีที่มาเอาดูดีๆดูบันไดดีๆนะ ดูบันไดดีๆแล้วก็ดูดีๆนะ49คือตัวนี้ตัวแยกหลักร้อยจะเป็นอะไรเบื้องต้นจะสตาร์ทที่7ก่อน อันนี้ให้ดูตรงนี้ก่อนนะนี่ตื้นๆนี่ ไล่หลักหน่วยให้ดูอีกรอบหนึ่งเอา นี่6 1 8 6แล้วมันก็ไล่ลงมาสุดนี้0 3 4ถ้าดู6 1 8 1 8 1 8 6 0 3 4 6 1 8 8ปั๊บมันย้ายสองทาง ก็มา6 0 3 4หวยมาออก0 4 3ตัวนี้ออก93ตัวนี้ออก04นี้ถ้าไปทางตรงก็เป็นเลข9ถ้าตัวนี้ไล่ลงมา6 1 8 6 0 3 4ปั๊บ ซิกแซกกลับมาก็ตกท้ายเลข9เหมือนกัน แสดงว่า6จะไม่มามั้ง <laughs> 9จะมาแทนหรือเปล่า
ไม่ฝันเห็นพระเครื่องตอนนั้นผมฝันเห็นพระเครื่อง
แต่ถ้า6มาก็ไม่เสียหายก็น่าจะเป็น8 6
เออ
อะไรแบบนี้ก็ได้4 6แล้วแต่เลขดังละ นี่เบื้องต้นนี่ตรงนี้อันนี้ตื้นๆนะนี่แต่ว่าส่วนมากหวยก็ไม่เกินโซนนี้หรอก นะนี่ผมก็เดาว่า49แล้วแต่หลักร้อยจะเป็นอะไรไม่รู้นะ เราอะไรใส่349 749 249เนี่ยมันจะมีที่ยืนยันอยู่ใกล้ๆกันนะเดี๋ยวผมดูอีกรอบก่อน ผมไล่20 ปีอะไร step หรืออะไรนี่ไล่อยู่แต่มันอยู่ตรงนี้ผมจำไม่ได้ว่าอะไร นะ เมื่อกี้มันออก04ใช่ไหมที่เราดู การไล่มาเราก็มาจบที่เรากำหนดไว้ว่าน่าจะเป็น49นี่เรามาดูอีกจุดหนึ่ง ดูตัวนี้ หลักร้อยเขาจะมา เดี๋ยวดูหลักร้อยก่อนนะ516 516 55มันพ้องนะ ดูหลักหน่วยไอ้หลักร้อยเขาจะมา516 55ใช่ไหม55ตัวนี้สังเกตดู5ตัวนี้504ถ้าเกิดเขาต่อไป749ก็อยู่ตรงนี้เห็นไหมมันเชื่อมอยู่ตรงนี้ หรือถ้าไม่ชอบ71กับ7ตัวเดียวกันก็ได้
ลุงชอบ แนวว่าลุงชอบสี่หลักสิบ
ก็ผมต้องดึงปัดเข้ามา4ต้องมาอยู่หลักสิบอะ
ครับ
ถ้ามาอยู่หลักสิบผมก็เดาว่าน่าจะเป็น49 749 149แต่ถ้า ไปอยู่หลักร้อยเราก็ต้องไป486 468นี่ผมจะเดาแบบนี้ ออกสูงนิด
ครับ
อันนี้ผมการเดาเนอะอันนี้ผมจะหา แนวคิดว่าทำไมมันน่าจะไปได้ถ้าดูตามรูปอะผมก็เลยน่าจะเป็นเลข1ก็ได้เป็นเลข7ก็ได้อะไอตัวหลักร้อยอะ หรือใครชอบเบิ้ลหน้าก็449ก็ได้แบบนี้
เห็นลุงก็เคยพูดว่าลุงชอบสไตล์เบิ้ลอยู่นะ
ชอบอยู่แต่ว่าถ้าเราจะ เอา149ก็ได้แต่ปกติผมคิดสอดแรกผมชอบ49เลยนะตั้งแต่วันแรกที่คิดอะ
คิดว่าหวยงวดเนี้ยตั้งแต่ต้นแล้ว
คิดไว้แล้วเราก็ไปหาที่มาแล้วก็ จะไปดู ให้แบบนี้ตื้นๆเอาแบบตื้นๆอีกบางที่เดี๋ยวผมไล่ วันนั้นก็พูดไปแล้ว เห็นไหม อันนี้593แล้วก็504ทีนี้พอมาถึงนี้เราก็มาดูว่า หลักหน่วยเข้ามา3 4แล้วถ้าเขาเข้า9แบบนี้
แม่เจ้า
พอ 90ปั๊บออก4แบบนี้เห็นไหม
อืม
149ก็อยู่ตรงนี้เห็นไหมนี่
ต
หรือใคร้จะ 415หรืออะไรก็แต่ผมมองดูว่าตามบันไดมันน่าจะเป็น149ได้
นๆเลย
เพราะเมื่อกี้593 504ถ้าจะไปทางตรงมันเหมือนกับมันง่ายไปหรือเปล่าก็ต้องพลิกบ้าง พอ3 4แล้วตบเข้า9เข้า9หลักหน่วย พอดี9 9 9 0คือ990แล้วก็ ฉีกข้างออกเข้า4ก็หลักร้อยก็ หลักร้อยเขาก็จะมา อะไรวะ1หลักร้อยจะมาอะไรนะเดี๋ยวแป๊บเดียว ผมไล่หลักร้อยไปแล้วผมว่าน่าจะตกที่ไม่7ก็1อ่ะ เราจะเป็น149ได้มีความเป็นไปได้ หรือใครจะมองต่างมุมจากตรงนี้ก็ได้
ครับ
ใครยืนยัน0ไม่ก็จัดไปแต่ว่าส่วนตัวผมดูลักษณะหวยออก593 504หลักหน่วยต้องปัดเข้านี้ปั๊บ หลักศูนย์น่าจะเข้า4แบบนี้แล้วก็หลักร้อยน่าจะเป็น149นี่ตัวนี้ตรงนี้เป็น149อีกตรงหนึ่งน่าจะไม่ออกช่วงนี้จะไม่ออกตัวท้าย ส่วนมากเขาจะมาข้างหน้าแบบนี้สมมติว่า เมื่อกี้ออกอะไรนะ518วันนี้อาจจะออกอะไร28อะไรก็ว่าไปหรือจะมาออก286ที่เราชอบหรือเปล่า
ให้ไปอยู่ข้างหน้า
คือ28แล้วก็มาตบท้าย6แบบนี้ หรือ82อะไร82แบบนี้ ส่วนมากตัวหัวจะมีเลข8นะงวดนี้คิดว่านะ
จะเป็น8 หลักแสนว่างั้น